อย่านะอย่าพี่น้อง อย่าคิดว่าทำเล่นๆนะพี่น้อง อย่าคิดว่าทำเล่นๆทำจริงนะพี่น้องดูเนี่ย3 สัปดาห์ จะเข้า1 เดือนแล้ว3 สัปดาห์กว่าดูพี่น้องมันโตแล้วนะ โตแล้วนะอีกสัปดาห์หนึ่งอาจจะเห็นดอกแล้วพี่น้อง มะละกอก็มีลูกแล้วนะพี่น้องมะละกอมีลูกแล้ว อย่านะพี่น้องอย่าไปคิดว่า ทำเล่นๆนะไม่จริงไม่ใช่นะเอาจริงนะพี่น้อง ผักสวนครัวรู้ว่ากินได้ผมเนี่ยเห็นไหม ได้เลยนะมะเขือยาวมะเขือเปราะ พริกหนุ่ม พริกหอม กะเพรา ไปเมืองรักโหระพา นี่ พี่น้องดู มันทำ ดูมันทำตัวท่านี้ทะลึ่งมีลูก เดี๋ยวก็หักครึ่งหรอกเดี๋ยวได้เอวหักหรอกมึง ไอ้ห่าดูมันทำดูมันทำพี่น้อง ดูมันทำคนอื่นเขายังเลยมันแรดคนเดียวออกก่อนเพื่อนเลยนะพี่น้องนะ